สวัสดีค่ะ วันนี้พามาซื้อขนมเปียกปูนนะคะ นี่นะคะ มี เป็นใบเตยก็มีอันนี้ใบเตย ชิ้นละ5 บาท อร่อยค่ะ ขนมเปียกปูน ใส่มะพร้าวด้วย นี่ค่ะ มะพร้าวนี่เขาต้อง เอาไปคนให้ความร้อนหน่อยนะคะ มันจะได้ไม่บูดนะคะ ขนมไทยๆ ห่อใบตอง
กรมการแพทย์นะ มาวัน อังคารกับศุกร์นะคะ
อ๋อครับผม
ของทั้งไทยทั้งเทศ วิธีทำวิธีใส่ อันนี้รส ใบเตยใบเตย
รสเตย
ใบเตย เนี่ย
อืม
สุภาพบุรุษไทยห่อขนมเก่งมาก
<chuckles> ครับ มีท้อพักเหนื่อย
มันจะไม่เหนียวพี่มันจะคืนตัว
ใช่ใช่
จริงขนมไทยเขากินกันสดๆนะพี่เนาะ
จบแล้วค่ะ คลิปนี้ติดตามคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ